สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอกับเจ๊ปุยสะใภ้เยอรมันอีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะ เอาเมนูง่ายๆมาฝากเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะ หมูผัดกะหล่ำนะคะ นี่ บางคนก็ชอบแค่ผัดกะหล่ำนะคะ พอดีมีหมู ที่เราแบ่งไว้จากเมื่อวานนะคะ เราก็เลยเอามาทำนะคะ วันนี้ค่ะ ไปดูกันเลยค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะทุกคนวันนี้ก็นี่ ตอนนั้นหมูจากเมื่อวานนะคะ แบ่งครึ่ง หมักน้ำมันแล้วนะคะ วันนี้เราไม่ต้องใช้น้ำมันนะคะ วันนี้เราจะทำ หมูผัดกะหล่ำนะคะ นี่ก็เป็นกะหล่ำนะคะ แล้วก็จะมี นี่ค่ะ พริกกับกระเทียมนะคะ แล้วก็จะมี น้ำมันหอยนะคะ แล้วก็ ผงปรุงรสค่ะ ใส่แค่นี้ไปก่อนนะคะ เดี๋ยว รสชาติจะเป็นยังไงเราต้องมาชิมกันก่อนนะคะ ว่าจะเพิ่มเติมอะไรอีกหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราไปตั้งกระทะเปิดไฟให้ร้อนเลยนะคะ กระทะก็เริ่มร้อนแล้วนะจ๊ะนะจ๊ะกระทะก็เริ่มร้อนแล้วเราใส่ลงไปเลยนะคะ พริกกับ กระเทียมค่ะ ผัดฉ่าเลยนะคะ ปลาหมูก็เริ่มสุกแล้วเราก็ใส่น้ำมันหอยลงไปค่ะ ประมาณ1ช้อนโต๊ะโดยประมาณนะคะ แล้วเราก็ใส่ผงปรุงรสไปครึ่งช้อนชาค่ะ นี่ค่ะผัดผัดผัดไป ใส่กะหล่ำลงไปเลยนะคะ เราก็จะคนแบบนี้นะคะ เดี๋ยวปืนรอให้กะหล่ำสุกนะคะ กะหล่ำก็เริ่มสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันหน่อย ว่าเป็นยังไงนะคะ ใช้ได้แล้วค่ะ ไม่ต้องเติมอะไรอีกแล้ว ปรุงพอดีแล้วนะคะ เรียบร้อยค่ะทุกคน หมูผัดกะหล่ำของเจ๊ปุยสะใภ้เยอรมันก็เป็นอันว่าเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะเพื่อนๆ นี่เห็นไหม หน้าตาน่ากินไหมคะ วันนี้มีเมนูง่ายๆมาฝากเพื่อนๆนะคะสำหรับ คลิปนี้ปุยก็ ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆไว้แค่นี้นะคะ เมนู หมูผัดกะหล่ำง่ายๆค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของเจ๊ปุยสะใภ้เยอรมันด้วยนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่แวะมาชมมาให้กำลังใจเจ๊ปุยสะใภ้เยอรมันเสมอมานะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ